คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่าง Club Friday The Series สิบเอ็ด นะครับตอนรักไม่รู้จบนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างใน อี พี ที่สอง กัน แล้วก็จะมาอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังนะครับแล้วเราก็จะทำการ spoil ต่อจากเรื่องย่อเลยนะครับเพราะว่าเรื่องย่อเนี่ยมันก็จะบอกถึงเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะมาวิเคราะห์ในตัวอย่างใหญ่ๆที่เราได้ดูกันไปตอนก่อนที่ซีรีส์จะเล่นนะครับเราก็จะได้เห็นตัวอย่างใหญ่ๆไปแล้วก็เราจะมาพูดถึงว่าเรื่องราวมันจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับหลังจากวิเคราะห์ตัวอย่างแล้วเดี๋ยวเราไป spoil กันต่อถ้าใครไม่ชอบคลิป spoil นะครับสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงใน อี พี ที่แล้วกันก่อนเลยกันนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันดำเนินมาถึงจุดจุดไหนนะครับก็จะเป็นตอนที่จูนนะครับกับนนท์เนี่ยเขามีปากเสียงกันนะครับต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยคือคบกันแต่ว่าเขาก็ต้องปิดบังว่าตัวเองเนี่ยคบกันนะครับผมด้วยความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับแล้วเมื่อเพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ยนินนะครับเหมือนจะรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยแอบคบกันก็พยายามตีสนิทนะครับผมเข้ามาใกล้ชิดกับนนท์เหมือนพยายามที่จะมาเป็นมือที่สามนะครับและก็ใช้อุบายในการติดรถนะครับผมนนท์กับจูนเนี่ยมาด้วยเพื่อขอลงกลางทางนะครับแล้วก็ทิ้งกระเป๋าตังค์ไว้ที่รถในขณะที่นนท์เนี่ยไปส่งจูนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนินก็โทรมาหาบอกว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยอยู่บนรถของนนท์นะครับนนท์ก็เลยมารับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เลยไปดื่มไวน์กันต่อนะครับและเขาก็คุยกันบอกว่าแค่มองตากันเนี่ยก็รู้ใจแล้วว่าต้องการอะไรนะครับเพราะว่านินเนี่ยเคยบอกกับนนท์ไว้นะครับผมว่าบางคนเนี่ยปกปิดเพราะไม่อยากปกปิดแต่บางคนเนี่ยปกปิดเพราะอยากเพิ่มรสชาตินนท์ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยก็อยากปกปิดเพื่อเพิ่มรสชาติกันบ้างนะครับก็เลยชวนกันไปที่คอนโดของนนท์ต่อแล้วก็จบเพียงเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ตัวอย่างต่อจากนี้กันเลยดีกว่านะครับช็อตแรกที่เราได้ดูกันนะครับผมจะเป็นช็อตที่นินนะครับปวดเมื่อยตัวนะครับผมแล้วที่คอของเธอเนี่ยก็มีรอยช้ำนะครับจนจูนเนี่ยต้องถามว่านินไปทำอะไรมาหรอจ๊ะแล้วนินนะครับก็บอกกับจูนว่าพอดีว่าเมื่อคืนนี้แฟนมาหาแล้วแฟนเขาหมั่นเคี้ยวเขาก็เลยทำแบบนี้นะครับเธอก็เลยเป็นต้นเหตุของคอช้ำของเธอนะครับซึ่งจูนเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่านินกับนนท์เนี่ยไปมีอะไรกันมานะครับแล้วตัดมาที่ช็อตที่นนท์นะครับพานินมาที่คอนโดเนี่ยเขาก็เหมือนจะมาสวีทกันอยู่ตรงหน้าห้องนะครับและในขณะนั้นนะครับผมวิทย์เนี่ยเดินผ่านมาซึ่งวิทย์เนี่ยก็อยู่คอนโดเดียวกันนะครับเขาก็เห็นนนท์กับนินเนี่ยเดินเข้าไปแต่ตอนนี้เนี่ยคือเขาไม่รู้จักหรอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นใครนะครับและในขณะที่ จูนนะครับผมจะขอไปหานนท์ที่คอนโดนะครับแต่ว่านนท์กลับบอกว่าวันนี้ผมไม่สะดวกนะครับปัดไปแล้วก็ไม่ยอมไปทานข้าวไม่ยอมไปเจอกับพ่อกับแม่ของจูนนะครับจนพ่อของจูนเนี่ยต้องบอกว่านี่แฟนของจูนเนี่ยไม่อยากมาเจอกับพ่อกับแม่เลยหรือไงนะครับผมและตัดมาที่ช็อตของจิ๊บนะครับผมที่มาแนะนำวิทย์ให้รู้จักนะครับซึ่งจิ๊บเนี่ยก็เป็นน้องที่รู้จักกับจูนนะครับผมแล้วก็จิ๊บเนี่ยก็มาแนะนำวิทย์ให้รู้จักว่าวิทย์เนี่ยอะรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่อยู่มหาลัยเป็นพี่ที่มหาลัยนะครับก็ทำให้จูนกับวิทย์เนี่ยรู้จักกันแล้ววิทย์เนี่ยก็เหมือนจะสนใจในตัวจูนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยวิทย์กับจูนนะครับผมก็ได้เจอกันในลิฟต์ของคอนโดซึ่งจูนเนี่ยมาหานนท์ที่คอนโดนั่นเองแต่ว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจูนเนี่ยแอบมาโดยที่ไม่บอกนนท์หรือเปล่าเพราะว่านนท์ก็บอกว่าผมไม่สะดวกตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ทำงานแล้วนะครับวิทย์เนี่ยเขาก็ถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอจูนเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ามาหาแฟนค่ะแล้วจูนเนี่ยก็ไปที่หน้าห้องของนนท์แล้วนนท์ก็เปิดประตูมาในขณะที่วิทย์เนี่ยก็เดินผ่านไปแล้วนนท์เนี่ยก็ตกใจมากที่เห็นจูนอยู่หน้าห้องนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยวิทย์เนี่ยน่าจะสงสัยแหละที่วิทย์เนี่ยเดินผ่านเพราะว่าวิทย์เนี่ยเห็นนนท์นะครับพานินเนี่ยมาเมื่อคืนก่อนนั่นเองซึ่งไม่รู้ว่าความเนี่ยจะแตกเพราะว่าวิทย์เนี่ยเป็นคนมาบอกด้วยหรือเปล่านะครับและช็อตต่อไปนะครับผมก็เป็นช็อตที่นนท์นะครับโทรคุยกับนินซึ่งนนท์เนี่ยบอกกับนินว่าคืนนี้ผมไปหาไม่ได้นะเพราะว่าจูนเนี่ยมาหานะครับแต่นินเนี่ยก็ใช้แบบว่าการยั่วแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยนินมีอะไรเนี่ยจะให้คุณดูซะด้วยสิซึ่งชุดที่จะใส่เนี่ยมันก็ปิดไม่มิดซะด้วยนะอะไรเงี้ยจนทำให้นนท์เนี่ยอดใจไม่ไหวนะครับแล้วก็หนีไปเลยหนีออกไปหานินเลยนะครับจนจูนเนี่ยออกมาตามหาแล้วก็ลงไปตามหาที่ล็อบบี้เนี่ยก็ไม่เจอนนท์นะครับจนนนท์กลับมาเนี่ยจูนก็เลยมาถามกับนนท์ว่าหายไปไหนมาก็บอกว่าไปที่ล็อบบี้ไงอันนี้คือนนท์ตอบแล้วจูนก็บอกว่าเมื่อกี้ก็ไปที่ล็อบบี้มาแต่ไม่เจอคุณและนนท์ก็สตันไปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะแถไปยังไงเพื่อให้รอดในในการถูกจับผิดในครั้งนี้นะครับเพราะว่าจูนเนี่ยน่าจะเริ่มระแคะระคายแล้วแหละว่านนท์เนี่ยต้องแอบมีใครนะครับเดี๋ยวไปอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังกันต่อแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยวิเคราะห์ตัวอย่างต่อจากนี้นะฮะผู้หญิงคนหนึ่งกับความรักที่อยากจะมีรักแท้แต่ในความจริงเธอต้องพบกับความรักที่หลอกลวงถึงสองครั้งติดติดกันที่เจ็บปวดที่สุดก็คือความรักแต่ละครั้งจบลงเหมือนกันก็คือเธอถูกหลอกและผู้ชายทั้งสองคนนั้นก็นอกใจไปกับคนใกล้ๆตัวของเธอเองจากความผิดหวังเสียใจความรักทั้งสองครั้งที่ผ่านมาทำให้เธอรู้สึกหมดหวังที่จะได้เจอกับรักแท้แต่แล้วเธอก็ได้พบกับผู้ชายอีกคนซึ่งรักเธอมากและดูแลเธอทุกอย่างเป็นเหมือนความรักที่เธอเคยหวังไว้จนความฝันที่กำลังจะเลือนหายไปกลับเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเธอมีความสุขมากกับความรักครั้งนี้แต่ความสุขของเธอก็มีอยู่ไม่นานเมื่อเขาล้มป่วยด้วยโรคร้ายแรงเธอและเขาจะจับมือต่อสู้กับโรคร้ายจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตของเขาและเธอก็มั่นใจว่าความรักแท้ของเธอนั้นมีจริงถึงแม้ว่า เขาจะไม่อยู่กับเธอแล้ว โอ้โห เป็นการ spoil ที่แบบว่ารู้ตอนจบกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องย่อเนี่ยก็บอกอย่างชัดเจนว่าตัวจูนเนี่ยจะถูกหลอกถึงสองครั้ง โดยทั้งสองครั้งเนี่ยคือคนรักของเธอเนี่ยก็จะแอบนอกใจไปมีอะไรกับคนใกล้ๆตัวนะครับ จนเธอเนี่ยได้พบกับผู้ชายที่ดีกับเธอมากๆนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นโรคร้ายนั่นเองนะครับ ผู้ชายที่พูดถึงคนสุดท้ายนั้นก็คือตัวของรักนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของจูนนั่นเอง ถ้าใครได้ดูในตัวอย่างใหญ่ๆในตอนแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าต่อจาก อี พี หนึ่งเนี่ย เรื่องราวใน อี พี ที่สองนะครับ ก็อาจจะเป็นตอนที่จูนเนี่ยจับได้แล้วว่านินกับนนท์เนี่ยแอบไปมีอะไรกันนะครับ แล้วก็มีฉากที่ด่ากันในออฟฟิศน่ะว่านินเนี่ยว่าจูนว่าพี่เนี่ยเก่งทุกอย่างนะ แต่พี่เนี่ยโง่เรื่องผู้ชายนะครับ ซึ่งก็ถูกด่ามา และหลังจากนั้นเนี่ยวิทย์ก็จะเข้ามาในชีวิตของเข้ามาในชีวิตของจูนนะครับ ซึ่งเหมือนวิทย์เนี่ยก็มาสนใจจูน และมันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างในเรื่องย่อที่บอกว่าเขาเนี่ยจะต้องเจ็บถึงสองครั้ง ถูกหักหลังถึงสองครั้ง ซึ่งวิทย์กับจิ๊บที่เป็นน้องที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็แอบคบกันอีก ซึ่งจูนกับวิทย์เนี่ยเขาก็ตกลงที่จะคบกันแล้ว แต่ว่าวิทย์กลับนอกใจนะครับผมไปแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจิ๊บน้องที่สนิทกันนะครับผมกับจูน และจูนเนี่ยก็มาจับได้ สุดท้ายเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆจูนนั่นก็คือรักนั่นเอง แต่รักเขาเนี่ยก็กลับมาป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรระยะสุดท้ายที่ต้องตายในตอนจบนี่แหละ เพราะว่าในเรื่องย่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าถึงเขาจะไม่ได้อยู่กับเธอแล้วก็ตามนะครับ และถ้าใครได้ดูในตัวอย่างใหญ่ๆก็จะเห็นว่าตอนสุดท้ายของตัวอย่าง จะเห็นว่าจูนนะครับใส่ชุดดำไม่รู้ว่าไปงานศพรักมาหรือเปล่านะครับ อ่า นี่คือการวิเคราะห์ตัวอย่างอ่านเรื่องย่อและ spoil จนจบนั่นเองนะครับ ถ้าเนื้อหาตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ